สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์ มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะเจ้า วันนี้ก็มาในบทบาทอสมนะเจ้าเนาะอสมมาช่วยดูแลนะคะ ผู้ป่วยนะคะที่อยู่ตามบ้านช่วงสถานการณ์โควิดนะคะวันนี้ก็ได้เข้ามาบ้านของปี้
สมนิด
สมนิดนะคะครองสัตว์ของบ้านสิริเจียงใหม่เขาเนาะก่อนอื่นสวัสดีพี่สมนิดนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าเนาะวันนี้ก็มาพร้อมกับแม่ศิลาบุญมานะคะเป็นอสมด้วยกันเนาะพอดี พี่สมนิดเปิ้นขออสม มาช่วยวัดความดันนะคะเดี๋ยวเราก็มาบริการปี้เปิ้นเนาะในฐานะจิตอาสานะพี่เนาะ
ขอบคุณเจ้า
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะมาดูความดันของปี้เปิ้น ทราบข่าวว่ากล้าลุกโรงพยาบาลมาอีกเจ้า
เจ้า
อ๋อ ไปนอนโรงพยาบาลมาหลายคืน
หลายคืน6 คืน
<laughs> 6 คืนเนาะด้วยโรคอย่างก็เจ้า
น้ำท่วมปอดค่ะ
โอ้น้ำท่วมปอดแล้วคุณหมอเพิ่นขอให้อสมเฮา ช่วยดูแลเรื่องของ ภาวะระดับความดัน ตอนนี้ใจเครื่อง แป๊บหนึ่งเครื่องกำลังรีเซ็ต เอาแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มบริการวัดความดันนะเจ้า แต่สบายสบาย <laughs> ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะกำลังระบาดโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เฮานะฮะทราบข่าวว่าตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมรายที่50ตั้งแต่ละ59เนาะ59ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังป้องกันตัวเองนะเจ้า สวมหน้ากากนะคะเราสวมหน้ากากกันทุกคนนะเจ้าแล้วก็ มีเจลล้างมือบริการตัว แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ รอ นะ135 79 เพา84เนอร์โจเตเดอร์นะคะค่าความดันข้างบน
พี่แฟร์ มาจดลูก
135 ค่าความดันข้างล่าง79แล้วเพาการเต้นของหัวใจ
แฟร์เฮ้ย เอาสมุดมาจดความดันแม่
84 นะเจ้าลูก นะคะ
จะได้บอกหมอเปิ้น
วันนี้วันที่ มกรา
เนี่ยโลกสมมติเนี่ย
2564 ก็เริ่มมานะคะ ดูแลในเรื่องของค่าความดันนะคะโรคความดันของพี่สมนิดตัวย วันนี้ก็สุขสันต์วันเด็กตัวยนะเจ้า ลูกข้างบน 135 นะคะค่าความดันข้างบน 135 ความดันข้างล่าง 79 นะคะ การเต้นของหัวใจหรือว่าเพา84
การเต้นของหัวใจ
เจ้า นะคะ ก็ถือว่า
84
อยู่ใน โซนของ แต่ก่อนนี้เป็น140 90เนาะ บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นลดลงมา130 80 ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเกณฑ์เสี่ยงอยู่
วันนั้นแต่
<laughs> เสี่ยงความดันสูงนะเจ้า
เจ้า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตึงกินยากับหมออย่าเจ้า
เจ้ากินยา
รักษาที่โรงพยาบาลสันป่าตองเฮา
สันปะตองเจ้า
เนาะ ก็มาดูแลช่วงกัน คงจะได้เข้ามา ทุกสัปดาห์ คิดว่าเสาร์หน้าก็คงจะมา บริการดูแลพี่สมนิดกันอีกครั้งหนึ่ง เทศกาลปีใหม่ตัว วันเด็กตัวเนาะ ปีสานิดนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
และ มีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เจ้าสาธุ
2564 เนาะ บ่เจ็บบ่จนบ่จาก <laughs> อายุวันโนสุขังพลังเนาะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
สา ธุ เนี่ยเจ้าเนาะอยู่จิตอาสาบริการได้ทุกที่ แม้ว่าจะสถานการณ์อะไรอย่างโควิดเขาก็ต้องต้อนรับนะ <laughs> สู้และก็สุขภาพเขาก็ต้องดูแลเปิ้ลสำหรับคลิปนี้อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์ <laughs> กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในการทำงานนะฮะของจิตอาสาของอสมของในช่องครูเปีย Channel ตัวนะเจ้า
เยี่ยมมาก
สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้านะกดไลค์กดไลค์
เยี่ยมมาก
จะอะไรเย้